คุณบอส เชก็เดินมาลองนะ
ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เรามีของเล่นใหม่นะคะ เป็นไมโครโฟนค่ะ เขาบอกว่าสามารถร้องเพลงได้เลยนะคะ Wireless Microphone Hi-Fi Speaker พร้อมกับลำโพงในตัว มี Wi-Fi ต่อเข้า iPad ใช่ไหมคะลิต้าคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ พูดค่ะ พูดไม่ใช่ให้เป่าลมชื่ออะไรคะ
เอาใหม่สิครับเอาใหม่สิเอาใหม่สิ
ชื่ออะไรคะคุณคะ อุ๊ย มีเอ็กโคนิดนึง
นี่มีข้อมีเห็นไหม
อ๋อ มันเอ็กโคอยู่
โน้ปรับได้ตรงนู้นตรงมือนี่เห็นไหม
เฮ้ย ไหนอะ
รีมิกซ์รีมิกซ์
อ๋อ โอเค โอเค ฮัลโหลค่ะใหม่ใหม่สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ บอกว่าให้บอกชื่อไม่ใช่ให้เป่าลม
เอาใหม่ดิเอาใหม่สิ
ใหม่นี้
ขึ้นหรือตลกอะ
สนุกมากเลยค่ะ ไปซื้อจากร้าน Baby Hot Price มานะคะ
ใครรู้วิธีเสียบการ์ดทำคาราโอเกะ
ซื้อมา 2 อัน ใครเคยเล่นบ้าง เอออยากเล่นคาราโอเกะแบบที่เขาเล่นกันเนี่ย
เห็ นคุณตุ๊กกี้เขาเล่นอยู่
ใช่เรียกพี่แพทสิ สวัสดีค่ะ น้องริต้าทานข้าวหรือยังคะ ไปแล้วค่ะ เสียงนางไม่ต้องใช้
วันนี้มากับพ่อ
เสียงนางไม่ต้องใช้ ไปไหนล่ะลูก
8 หลอด8 หลอด
8 หลอดของแม่ไปไหนล่ะลูก
พอทำเดี๋ยวตก
สนุกมากเลยคุณผู้ชมอยากต่อคาราโอเกะมากเลยอ่ะ ดูสิ
นี่อะไรดี
สมัยเราไม่มีเนาะ เฮ้ยมันเจ๋งมาก มันไม่แพงด้วย อ้าวลูกไปแล้วใครเขาจะมาดูแม่ล่ะลูก
แม่ก็เดินตามเขาไปสิครับ
ไม่แม่ตั้งอยู่ <laughs> วันนี้ติดคลิปสภาพหนังสภาพไม่พอมากเลยค่ะ
แม่เดินตามไปสิครับ
เสียงนิต้าดังกว่าไหมใช่ พี่แพทอยู่กับคุณตาค่ะ ไปดูกันไหมคะ ไปดูกันไหมคะ
ไปดูสิแต่ที่เล่นอะไรอยู่
อยากฟังพี่ร้องเพลงอ่ะขอเพลงมาค่ะ เอาเว้ย
เพลงชาติ
โอ้ยตาย ใครเขาร้องเพลงชาติกัน เร็ว วันนี้ทดลองไมค์ใหม่ <laughs> พี่ลิต้าลิต้ามาก่อนสิลูก พี่ๆเขาไม่ได้อยากเห็นหน้าแม่ลูกเขาอยากเห็นหน้าลิต้าลูก เราตื่นเต้นกับของเล่นใหม่เรามาก แม่หน้าใสมาก ไหนดูสิคะ นี่ say thank you thank you แม่หน้าใสแล้วแม่โซมมาก แม่ติดกิฟด้วยหัวฟูนะ เกิดมาเป็นอย่างนี้นี่นะโอ้ไม่เอา แบลไป ฮัลโหลฮัลโหล น้องเพลงอะไรดีอะ ทำไมไม่เหมือนเดิมหรอ <laughs> เขินยังเลยอะ ลิต้าเร็วมาแม่จะเปิดคอนเสิร์ตแล้วลูก มาร้องด้วยกันเร็วมา
ลองดูว่าจะดูทีวี
พ่อ
ไปที่ห้อง
ผู้ชายไม่ฟังอะคุณผู้ชม
กินข้าวในห้องกินข้าว
คุณผู้ชายบอกว่าช่วยไปที่อื่นไปแม่ว่าจะดูทีวี เสียใจ อ่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราจะพาลูกทัวร์เราไปห้องอื่นของเราแล้วนะคะอ่ะลิต้าลูก
ไป
ลิต้า
แม่ของ
ลิต้ามาเร็วมา พ่อเขาไล่เราอะลูก พ่อเขาไล่เราอะลูกดูไงดีอะร้องเพลงไหม <laughs> เอาใหม่สิ เอาเพลงอะไร อะไรอ่ะ ก็เรา อะไรเหรอปรบมือรอ เอาเพลงอะไรดี ลิต้าสนใจพี่ๆหน่อยสิลูก ลิต้าร้องเพลง ร้องเพลงอะไรดีคะ เอาหน้าต่างเหรอนะก็ บอกสักคำให้ฉันรู้ ถ้าเธอก็มีใจ อย่าปล่อยให้ฉันสงสัย และคอยเกิดลิต้าไม่สนใจแม่ไม่มีใครสนใจแม่เลยเสียใจ อยากเพียงแค่ได้รู้ หัวใจ ของเธอ แล้วเราก็อาจได้รักกัน ลิต้าร้องเพลงให้แม่ด้วย <laughs> ทำไมเป่าไม้นะลูก ทำไมเป่าไม้นะลูก ดูสิ พูดสิคะพูด ฮะ นี่ อมไม้ทำไมลูก สนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไว้เราจะ แล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้เราจะมาไลฟ์ <laughs> อะไรนะเมื่อไหร่จะออกรายการโอ๊ยอะไรนะคะ ร้องเพลงให้ต้าเต้นเหรออ่ะต้าร้องเพลง Twinkle ได้ไหมเพลงเอาอะไรติดเท้าเอา ดูค่ะนางโดนสติกเกอร์ติดเท้า เดินเป็นแมวแมวออกให้ไหมลูก ต้าเต้นได้ไหมเต้นแล้วแม่ร้องเพลงได้ไหม Twinkle Twinkle little star how I สติกเกอร์ติดเท้า แม่เอาออกให้มานี่มามานี่มานี่มันไอ้ต้าไม่เหยียบหนังสือลูกมานี่ค่ะ ตาตาไม่เหยียบหนังสือมานี่เอามานี่สิแม่เอาออกให้เอาออกแล้วเห็นไหม ก็จะ
ชอบชอบ
ชอบอ่ะ ไปไหนละ
กล้าไม่เหยียบนะคะ
มันดีมากพี่แพทอยู่ห้องนู้นค่ะอยู่กับคุณตาไปดูพี่แพทกันไหมไปดูพี่แพทกันมาเดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อน ไปไหม ไปพาไปดูพี่แพทค่ะพี่แพทไปดิต้าเดี๋ยวพี่แพทอยู่ห้องนู้นไป
ไปหาพี่แพทกันค่ะ ไปไหมคะ
มานี่เร็วตาตา เดี๋ยวพี่แพทห้องนู้นกันไป เดี๋ยวพี่กันตามมาด้วยค่ะ
ไปหาพี่แพทกันอ่ะไม่ไปค่ะคุณแม่ไปเลย
อ้าว อ้าวไม่ไปเหรอลูกบ้านรกมากเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ มาเจอหน้ากันเดี๋ยวจะพาไปหาพี่แพทนะคะ ไปดูซิมีใครคุยอะไรกันบ้าง ลิต้าร้องเพลงของแม่ น้องแพท ติดกิ๊บไว้อันหนึ่งนะคะเพราะว่า มาแล้วว้ายติดของ พี่แพทอยู่นี่ ไหนเอ่ย แป๊บนึงนะคะเปิดบ้านก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะ อ่ะ ทิก เอาเปิดเลยเอา
อ่า
คุณตาทิ
เออ
แพทริกโหนี่มันอะไรเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นไฮเวย์รถไฟ
โอ้โห
โห
มันขึ้นรถไฟแล้วมัน
ขึ้นมาสิ
ขึ้นไฮเวย์ก่อนนะ
อ่าแล้วจอด รับตรงไหนอ่ะ
ค่ะ
จอดรับตรงไหนดี อืม อันนี้ไม่มีหัว
นี่ค่ะดูพี่แพทต่อเองหมดเลยค่ะ
รถไฟเหรอ ฮะ
ดูพี่แพทต่อเองหมดเลยค่ะ แพททำไมมันยาวมาถึงนี่เลยอะลูก
เอาหัวรถไฟไหม นี่ เอาหัวรถไฟมา
ฮัลโหล
เอาหัวรถไฟกลับไป โอ้ เอามาแล้ว
มาแล้วริต้ามาแล้วพร้อม แพทตั้งใจมากค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
วันนี้คุณตาทิมาช่วยเลี้ยงหลานนะคะ
มาแล้ว
ที่ดูจบนี่เขามาเก็บทำอะไรบ้างสิ
รถไฟ
พี่หมีครับ พี่หมีโอ้โหรถไฟพลาสติกเยอะมากเลยเนี่ยลูก นี่ขบวนนี้เขาไปไหนกันนะครับ
ขบวนคันนี้นะจะไป ขบวนอันนี้เป็นขบวนที่ 8มันไปอิงแลนด์
เนี่ยอ่ะ ไฟ สองต่อกัน
นี่ขบวน19 มันไป
ต่อกันนี่ ต่อ นี่ต่อกันนี่ ต่อกันสองลำ
ญี่ปุ่นอันนี้แล้วอันนี้ก็เป็นเบอร์
เออ
โห 19 ปีขอบคุณค่
15
อันนี้
ะ
อ่า อันนี้ละอันนี้ละอันนี้ละ
ไปลอนดอนมันก็แล้วรถไฟคันนี้ก็ไปไทย
อันนี้
โอ้
แลนด์
ดังนั้นเลย
เป็น 33 34 39 39 กับ
ดูนี่ตอนนี้คุณเนี่ย
38
ตกแล้วตกแล้ว
มันก็ไป
ตกแล้ว
จนมา
ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะเด็กๆไม่ได้กินข้าวเลย
อันนี้ใหม่เนี่ย นี่ใหม่
เหมียวมาป่วนแล้ว เหมียวมาป่วนแล้ว ลิต้าลิต้าไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าไหมลูก ต้าอยากเล่นบ้าง เหมียวเอ้ย
รถไฟวิ่งยังไงอ่ะก็ต้องเสียงรถไฟด้วยสิคะ
เออ เสียงมาแล้ว
เหมียวเอ้ย
เสียงมาแล้ว
เสียงมาแล้ว มีอุโมงค์นี้ด้วยอันนี้อันอุทุอ่ะอุโมงค์อุโมงค์
นี่เอาละ สองข้างต่อละนี่เห็นไหม
Oh, there's someone from UK.
นี่ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
Hello. It's in Thai. You can type in English if you want.
ต่อแล้วต่อแล้วเห็นไหม เอานุ่นมาเอานุ่นมา นี่นะนี่นี่นี่ เห็นไหม
สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีค่ะ Yeah, that's
ตอนนี้อยู่ไหน
the train track made by
ไปไหนหมดละ
this boy.
หลุดหมดแล้ว
Hello from Malaysia. Hello.
หลุดหมดแล้วนี่ มานี่แถวนี้
Thank you for joining us. ไปเมกะบางนาอีกวันไหนอะคะ
นี่นี่นี่
ยังไม่รู้เลยค่ะ ตอนแรกว่าพรุ่งนี้ว่างแต่ว่าพรุ่งนี้มีเลี้ยงรุ่น นี้ รถไฟ
นี่ตอนนี้ตอนนี้
เดี๋ยวไปฟังนู้นดีกว่านะคะ ตอนนี้เห็นแต่ตูดลิซ่านะคะ
นี่ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้นี่ตอน
โอ้ยวันนี้คึกคักเนาะ Thank you.
นี้
Oh, from India. Hello. Oh.
โอ้โห
There's so many people from
อันนี้
different country today.
เนี่ยตอนนี้ตอนนี้นี่
Uh-oh.
แล้วว่า ลงนี่ด้วยอันนี้นี่
Hello from South Africa. Hello.
เอามาแล้วนี่มาแล้ว
Oh. <laughs> This is not tatami. This is just like a foam board.
30 minutes.
Huh? Where this train go? Rita?
Station, tunnel, and on the board.
Oh, aboard. Oh, Patrick. There's a train track.
Let's go! On board!
Hello, Martin. Lego House.
อันนี้
Patrick, Patrick ครับ Patrick.
อันนี้
We just came back from UK last month.
ไปแล้ว เราเหมือนนะ
ใช่ไหมเราเพิ่งกลับจาก UK ใช่ไหมแพทริกเราไปอังกฤษมาใช่ไหมครับ You just came back from England, right? And you have
Let's go!
India. Hello.
On board! Get in the train and the train! The coming station is on the way!
อ่ะตั้งสับรางสิลูกสับรางนี่
สับรางด้วยลูกสับรางค่ะ
รางตรงนี้อ่ะจะได้วิ่งไปอ่ะเอาวางใหม่มาวางใหม่ลูกมาวางตรงนี้ใหม่ มาวางฝั่งนี้ใหม่ค่ะมา
Yeah, this is it's Takara Tomy.
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ตรงม่วงไม่ใช่ ระวัง
Hey, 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 hey. It's too loud, Patrick. Too loud.
แพ รถไฟมาแล้วเร็ว เอาหล่นเลย
นี่ค่ะริต้า hello ริต้าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าจ้ายังลูก จ้า ยิ้มหวานด้วย Sweet smile. Oh, so many people from India. Hello.
รถไฟดังแล้วนะ
ทำไมวันนี้เรามีฝรั่งมาเยอะมาก
And the fire get water on the Tropical Station railway. We're on my way in 30 minutes.
It's 4 a.m. in America. Why you still wake up? Still awake?
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
พี่แพทสนุกมากใช่ค่ะ
America Station America Tomiga Station Shopping is on
ลิต้า
the way on in 30 minutes.
ปิดปิดปิดอ่า ปิดปิด
To Mexico Station, Topeka, England,
ลิต้าไปขึ้นสไลเดอร์ไปลูกไป
Shopping Station.
Go play slider.
Very
Go play slider.
And next is heading to the
ฮะ
Brandon Park.
ขอบคุณนะคะ
Walking the railway is going
ไปแล้วเธอเข้าบ้านละ
south. And everyone
ไปแล้ว
อันนี้เป็น toy room ของเด็กๆนะคะ ลิต้าทำอะไรลูก อันนี้มันของพี่แพทอะลูก
เอาออกมาค่ะออกมา
คุณอาทิ
ไหน
รถไฟของ
ปิด
นี่มาแล้ว
ปิด
ไหมไปเข้าไป
รถไฟของคุณอาทิมาแล้ว
อ่า ใส่มาก่อนเออมา
มาถึงมาแล้ว
โอ้โอ้
All aboard in the
โอ้โห
train station.
เอ้ยรถไฟเสียงไม่ได้ดังขนาดนั้นซะหน่อยพระทิ
อืม
ฝนตกค่ะเนี่ยยังตกอยู่เลย
อ้าวพัง
อ้าวตกรางเลยเห็นไหมพระทิ
เหรอ ว่าหลังรถไฟจะต้องมี
ลงมาไหมคะสไลด์ลงมาไหม
ฮัลโหลบางกะปิค่ะฮัลโหลค่ะลงมาไหมคะลิต้า
ซ่อมใหม่สิซ่อมใหม่
ลงมาไหมคะ
ซ่อมใหม่นะ ซ่อมใหม่
เอากล่องข้าวก่อนพี่จะถือให้มา
เอาให้ทายสิคะลิต้าจะลงมาได้ไหม
แบบสองมือลูกมันขึ้นไม่ได้
ลิต้าวางก่อนลูก
วางของ อ่ะฝาก ช่วยถือค่ะช่วยถือ นะคะมากล่องข้าวมาเขาช่วยถือ
วันนี้พี่แพทไปเตะฟุตบอลแพทริกครับเบาเสียงหน่อยลูก แพทริกทำไมรถไฟอันนั้นมันมีแต่หัวลูกนั่นน่ะมันไปไหนแล้วนั่นน่ะ
โล่งเลย
เอา
เบาๆครับเสียงดังไป
วาง
ตกถนนแน่
แพทริกครับ ลงมาเลยค่ะเร็ว ลงมาเลยค่ะเร็ว ลงมาสิคะลูก นี่หนูจะเอากล่องข้าวลงมาด้วยทำไม เดี๋ยว เอาเดี๋ยวลุงไงล้างมานี่ก่อน
ไม่ออกไม่ออก
คุณตาต้องคอยช่วยต่อให้นะเอาหนึ่ง ริต้า ไม่บายใครคะไม่บายรถไฟไปละ ไปแล้ว
ตกแล้ว ตกแล้ว
ไปละไปละ
มาไหม
แพทแล้วมันขับเองไม่ได้เหรอครับ
นะ ไปไหม
ไปละไปดีกว่าเด็กๆพี่แพทบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปบ๊ายบายไปจำไม่ได้
บ๊ายบายยัง บ๊ายบายลิต้าบ๊ายบายยังคะ บ๊ายบายแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ มาสวัสดีค่ะด้วยลูก สวัสดีสวัสดีสวยๆสิ ไปแล้วไปแล้วนะคะแล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ
มันจะเกี่ยวผมนะลูก
Around the